สวัสดีค่ะกราบสวัสดีคุณตาเลี้ยงงัวนะคะ
กราบสวัสดีครับคุณตาเลี้ยงงัวกราบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
มื้อนี้คุณตาก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่มีความฝันนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เพิ่น
มีความฝันมาอีกแล้ว
แม่น
ฝันเกี่ยวกับช้างแล้วก็
สร้างแม่ลูก
แม่นแล้วก็ไปนอนโรงบาล
นอนโรงพยาบาลได้ตัวเลข
ได้ตัวเลขเสยนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวสิเป็นจั่งใดมาสอบถามเบิ่งกับคุณตาเลี้ยงงัวนะคะ
เรื่องราวสิเป็นจังไดเดี๋ยวเรามาถามเบิ่งเนาะ
เออ เออนะคะ
ตัวเลขตัวใดมันบ่แน่เด้เห็นอันพวก ป้าฝันแม่นอยู่กันทะลักเพิ่นไปนอนโรงพยาบาลยามใดเพิ่นจะถือเลขเด้เขามาบอกอีหลีตัวตา
เคย แม่นแม่น แม่น
เออ
แม่นแม่นแม่น
เขามาบอกที่โรงพยาบาลนี่แม่นเด้
นี่ก็ฝันคือกัน
ครับ
มันฝันจังสี่เริ่มแรกมัน
เอาครับผม
ค่ะ
ฝันเห็นช้างนะ
ค่ะ
ครับ
จักมันโตออกไปไสหรอกปรากฏว่าออกไปเดียว ฝันเห็นช้างตัวบอกไงอยู่ทั้งหน้ามันกองาไผ่มันเหล่างาไผ่มากินอยู่นั่นนะ
อื ม เอามากินมันซะ
นี่มันเอามากินกับลูกมันตัวน้อยๆลูกมันตัวบ่ใหญ่ดอก
ครับ
ลูกนี่ประมาณสิเพียงเอวเพียงงามขาจังสินะ
ว่าแสดงว่าตัวใหม่ๆนี่เนาะเด็กลูกยังน้อยอยู่ในนี่เนาะ
ลูกน้อยๆอยู่
ครับ
บัดเทื่อนี่โตก็เลยเข้าไปข้ามมึงลูกมันนะมันหลุดเอามือเกี่ยว พ่อใหญ่นี่นะเกี่ยวตานี่
เกี่ยวคุณตา
แม่น
อืม
บัดนี้เกี่ยวก็อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฉันตาว่าโอ้ยย่านเนาะ
<laughs> ตกใจ
ย่านก็เลยเอามือคือออกมันก็ ออกที่หรอกมันเกี่ยวบ่แห้งมันคือย่านนะ
อื ม
เกี่ยวบ่แห้ง
เนี่ยเขาเป็นสัตว์ใหญ่เนาะเขาก็ย้านเนาะ
มันขั้วเอาง่วงมันมาเกี่ยวโตก็ย่านนะมันสิมาลัดบัดอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตัวแล้วมือคือออกนะ
อืม ครับ
มันก็เลยมาอยู่
ลูกมันหลายตัวบ่ตา
ลูกตัวเดียว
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 แม่ก็ตัวเดียว
แม่ก็ตัวเดียว
อืม
ช้างตัวบอกใหญ่หนึ่งแม่มัน
แต่เก่าเขาเจ้าว่าสร้างน้ำหยังให้ไม่ใหญ่
สร้างน้ำเก่า
น้ำเก่าบ่
นะคะท่านผู้ชมสร้างน้ำเก่าเกี่ยวกับเก่า
เกี่ยวกับเก้า
เออเกี่ยวกับเก่าแล้ว
แล้วก็ลูกช้างหนึ่งโตวก็คงจะเป็นหนึ่งแต่ว่าเหมือนจะ มีอายุของคุณตาเขามาเกี่ยวนำหรือเปล่าเพราะว่าช้าง
สร้างเกี่ยวตา
เกี่ยวเกี่ยวคุณตาเขามาเออ
มันเกี่ยว
อาอายุของคุณตาจักปีคะ
นี่ เอาปีนี้มันก็สิใส่เจ็ดอะไร
ใจเจ็ด
เจ็ดมันสิเจ็ดนั่นล่ะไป
<laughs>
6 7
67
6 7 6 8
67
ห่วยบ่แม่นแมวเว้ยมันสิเจ็ดนั่นล่ะ
ให้ ให้
17 แล้ว
70 ปีปีนี้
โอ
ให้ FC เพิ่นแปลเอาซะ
้ เออเนาะ
70 ปี
แม่น
เดี๋ยวเราถาไปฟังตัวเลขท้ายๆดีกว่า
แม่นถ้าไปเบิ่งถ้าไปฟังตัวเลขนอนอยู่โรงพยาบาลเลย
เออ แม่นๆๆเพราะว่าแอดมินก็บ่มั่นใจนะคะว่าน้ำสร้างนี่เพราะว่าบ่ได้ติดตามเลขสร้างมานี่โดนแล้วเนาะบ่ค่อยมีไผฝันถึงปานใด
แม่น ตั้งแต่แม่ไพ่เพิ่นฝันแต่สร้างย่างกายหน้าบ้านเพิ่นตอนนั้นก็ออกอีหลี
นี่
แม่น
ล่ะพอดีออกไปก็เลยเห็นว่าโอ้ยช้างตัวนี่ว่ามันคือตัวใหญ่แท้
ครับ
เจ้าก็เลยไปค้ำมึงลูกมัน แม่เพิ่นก็เอามือมากอดตัวมาเกี่ยวนะ
มากอดไว้เลย
มากอดเกี่ยวตัวพยานมันใจขาดนะ อุ้ยตัวเจ้าก็คือออกมันก็กอดบ่แห้งดอก
ครับ
จะมาเด็กสร้างหยังสิเป็นตัวไรพ่อใหญ่ว่า
แต่เก่าเขาเจ้าฝันกับว่าแต่เก่านะน้อยไม่ได้เนาะแต่ว่ามันมีสร้างน้อย
เพราะว่าช้างเพิ่นเป็นสัตว์ใหญ่
มันมีสร้างเนาะ
มีสร้างน้อยหรือจะมีอายุคุณตาเขามาเกี่ยวกับบ่ฮู้
บัดเทื่อนี้มันเป็นจังซี่ได้พ่อใหญ่เทื่อง
ครับ
บัด ออกไปแล้วก็จักโตไปใส่กดบาด ได้พาแม่บ้านนี่ไปโรงพยาบาล
ครับผม
ไปโรงพยาบาล
ครับ
ไปแล้วเขาหาหมอแล้วตัวพนังอยู่โซฟากดว่า ความฝันได้นี่
ครับ
ค่ะ
นั่งอยู่โซฟาบาดนี่ก็เลยเอนหลังใส่โซฟาบาดนี่ก็เลยเสือกไป ฝันบาดนี่ฝันว่าเขามาบอกเลย บาดนี้เขา
นอนหลับอีก
นอนหลับแน่บ่แน่นะ
ครับ
เสือกไปเขาก็จังว่า305มาบอก มาปรากฏอยู่ในหูนี่
แว่วๆในหูเนาะค่ะเนาะ
แบบในหูนี่
แว่วๆในหู305
305ไปนอนพิงโซฟาอยู่นั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ก็บ่ได้ตั้งใจนอนหรอกหรือมันสิเป็นว่าถือแอร์ถือหยัง
อืม กึ่งหลับกึ่งตื่นจังซี่บ่
เย็นมันก็สิ อยากนอนไปซั่นเลยเคลิ้มไป
เคลิ้มไปกึ่งหลับกึ่งตื่น
ก็เลยว่า305 305บาทตัวเล็กหูเมื่อซั่นแล้ว
ค่ะ
หูเมื่อขึ้นมา จักเป็นตัวไหลแล้วว่านี่คิดว่าอะไรอีกได้หลง
หลง
บ่ได้เขียนไว้
มันก็จำได้
เขาก็จำไว้
เพิ่งจำได้
บัดเทื่อนี่ หูเมื่อขึ้นมาคิดอยู่ประมาณมื้อกว่าๆมันกูฝันมื้อใดเนาะว่าเด็กตัวใดนอนอยู่โรงพยาบาลนี่
ครับผม อืม
บาดนี้ก็เลยคิดไหลโอ้เขาบอกกู305ตัวนี่ว่าเขาก็คิดไหลเท่านี้ไร
อืม
เลขงามในเอมิไน 305
เลขสวยเลขสวย
นี่ล่ะมันเป็นจังซี่ความฝัน
ไปติดตามมาหลายๆหม่องนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ถือว่าเลข35นี่ มาแห้งมาเยอะเยอะเลยนะคะท่านผู้ชมตามที่เอมมี่ได้ไปติดตามมาหลายๆหม่องนะคะท่านผู้ชม
หลาย เนาะ
แม่น
นอน
หลายอยู่
ก็บ่แม่นนอนหลับเลยบ่แม่นนอนหลับสนิทเลยเป็นว่าเคลิ้มไปจังซี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าไปนอนอยู่โรงพยาบาลพุ่น
ค่ะ
แม่อยู่โรงพยาบาลปรากฏว่า มันมาชิมใส่หู305 305จังซี่นะ
อื
ค่ะ
ม
หัวขึ้นมาก็ยังหลงอยู่เลยบัดนี้โอ้ยเขาบอกเด็กกูมันคือสัวแท้ก็คิดอยู่
อืม <laughs> ค่ะ
<laughs>
บัดคิดไปคิดมาโอ้ยเขาบอกเด็กกู305ทุกจังมันคิดไหลนะ
ครับผมอ๋
อืม
จังซี่ล่ะ
อ
ค่ะ
แต่ว่าแต่เก่าคนคันไปนอนโรงพยาบาลคันเป็นเรื่องความจริงนี่เนาะคือจังป่าฝันแม่นไปนอนโรงพยาบาลนี่มีผีมาบอกเราเนาะเข้าอีหลีเด้
อืม แม่น งวดนั้นจำได้เข้าแต่ว่าจำบ่ได้ว่าเป็นตัวใดดอก
อืม
แต่ว่าจำได้ว่าเข้า
995เพิ่นฝันว่าเขากล้วยมาให้อิหยังนี่ล่ะ
อ้อ
แต่ว่านี่พอเที่ยงก็มั่นใจว่าต้องมีต้องแม่นตัวเลขที่มันจะออกอีหลีเพราะว่าคุณตาไปฝันอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ
ฝันอยู่โรง
ค่ะ
ฝันว่าได้ไปโรงพยาบาล
พยาบาลฝันว่าอะไรไปโรง
มีคน
ค่ะ
พยาบาล
มาห้องบอกว่านี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็จะ
มันกระซิบเขาในหูดีล่ะปรากฏว่าเขานั่นว่า 305 305คือว่าจังซี่
ครับผม
มันนอนเสือบไปนะบ่แม่นหลับอันนี้เลยบ่แม่นหลับ
ครับ บ่แม่นหลับคักมันเป็นกึ่งหลับกึ่งตื่น
บ่แม่นหลับสนิท แม่น
ค่ะ
อ่ะ
บาดนี้ก็เลยหูเมื่อขึ้นมาก็เลยป้ามันเขาบอกเด็กกูตัวไรก็จื้อบ่ไหลบาดมาคิดอยู่โอ้ยบ่คือขี้ได้แต่น้อเขาบอกเด็กอะก็จื้อบ่ไหลตานั่นว่าคิดไปคิดมาแล้วคิดออกเว้ย305
ค่ะ
เอานะครับท่านผู้ชมเนาะคันเลขนอนโรงพยาบาลนี่305มันมาตรงๆมาแบบว่าหูจักตัวเลขแล้วครับท่านผู้ชมแต่ว่า
305 ค่ะ เออ
เลขเกี่ยวกับสร้างนี่พอเที่ยงกับวินไอก็บอกไปแน่ๆได้ว่าสร้างส่วนมากเขาจะเป็นน้ำเก้า
มันตัวใหญ่เนาะ
แมนครับก็มีสร้างน้อยอีกตัวนึงแล้ว
มันมาเกี่ยว
เออ
ก็มีอายุคุณตาอีกอายุคุณตาก็70
โต
ปี
มันมาเกี่ยวตาเลย
ครับมีเกี่ยวตาก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองจะแปลเองเนาะแต่
เกี่ยวตัวอ๋อ
แม่น
ว่าตัวเลขที่ได้แน่นๆคือว่าเพิ่นมาบอกอยู่แล้วก็คือ305
305
ขอบคุณคุณตาครับผมจะแบ่งปันความฝัน
ขอบคุณค่
คร
ดีๆเด็ดๆ
ะ
ับ
ให้พี่น้องนะครับผมเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลองไปเบิ่งตัวเลขกับพี่ไอ้เดี๋ยวเขียน
ค่ะท่านผู้ชมนี่เป็นตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวนะคะท่านผู้ชมเนาะที่คุณตาเขียนไว้305อันนี้คือตัวเลขของคลิปที่แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะลองพิจารณากันเบิ่งแอดมินติดตามให้ก็เพื่อเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 66 นะคะท่านผู้ชมเนาะมักกะจัดขัดกับบ่ว่ากันอยู่ที่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเอง สุดท้ายนี้นะคะแอดมินก็มีของดีมาฝากนะคะ สีผึ้งน้องช้างพระศิวลีแกะสลักไม้มันป่านะคะท่านผู้ชมเนาะใครที่สนใจ อยากจะมีของดีไว้ติดโตติดบ้านติดเฮือนนะคะ เอินเงินเอินทองเข้ากระเป๋า เดี๋ยวแอดมินจะพาไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
กราบนมัสการครับปู่วันนี้พอเที่ยงเดินทางมาขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องสร้างพอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าถ้ามาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรืองกะพอปู่ยังมีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน FC เนี่ยบ่ครับ
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปติดเหมือติดเหนือไปมันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บาดนี้พ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปเอายุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณเมื่อนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมีอยู่กินสว่างคือกันบรรษัทที่ดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ รัตนบลคือปู่รอดทรงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา